สวัสดีค่ะ สวัสดีตั๊กกี้ channel จ้า พบกันยามบ่าย ว่างๆ หาเวลามาทำคลิปนิดนึงนะคะ ทำอะไรจ้า คลิปนี้ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้พามาดู ผ้าไหมอิตาลีลายไทยสวยๆ ขนาดชิ้นใหญ่แต่เย็บเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่ได้งานอย่างนี้ต้องทำเป็นชุดเดทสวยมาก โอ้นี่ชิ้นใหญ่ขนาด4 หลาแล้วนะเนี่ย นี่ขายเป็นกิโลนะคะ ผ้ากิโลข้างหลังผ้าชีฟอง มีผ้าชีฟองกับ ไหมอิตาลี ขนาดชิ้นใหญ่แต่เย็บได้ พับผ้าค่ะ เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเนี่ยขอ มุมกล้องก่อน ขนาด ทำเสื้อผ้าได้นะคะนี่ ตัดเย็บเสื้อผ้าทำชุดได้ ชิ้นใหญ่ อันนี้สีน้ำเงินนี่สีกรมนะเขาเรียกกรม กรมลายไทย เรียกลายไทยตัวนี้ทำชุดได้นะคะ ชิ้นใหญ่ขนาดทำชุดทำกางเกงได้กับแพะพับ โอเค อันนี้กี่หลาเนี่ยอันนี้ ถ้าขายเป็นหลาก็ขาย3 หลาร้อยนะ1 2 3อันนี้3 หลา 100 120 3 หลาร้อย3 หลากว่า3 หลากว่า ทำชุดได้เนี่ยใหญ่ ไหมอิตาลีลายไทยรอบแรกไหมอิตาลีลายการ์ตูนออกไปแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นไหมอิตาลีลายไทย มีไหมอิตาลีลายไทยมีผ้าชีฟอง อันนี้ผ้าชีฟองลายริ้วอันนี้ลายริ้วค่ะ ตัวนี้ลายริ้ว ลายริ้วลายสีอันนี้ชีฟองชีฟองลายดอกไม้อันนี้ก็สวย อันนี้ลายดอกไม้ ไปขอยกกล้องแป๊บหนึ่งเพราะว่าชาร์จแบตอยู่ หาตำแหน่งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะนี่พาชมผ้า อันนี้ชีฟอง ชีฟองหรือเขาเรียกหางกระรอกเป็นลายดอกไม้ตัวนี้ตัดชุดได้กางเกงได้ ภาพก่อนค่ะ อันนี้ประมาณ4 หลา3 หลากว่า ทำชุดได้นะคะตัวนี้สวยอยู่ ทำอะไรกุ๊กกักอยู่รู้ไหม นี่ก็ ประมาณ เกือบ2 หลา ไหมอิตาลี ลายไทย ทำชุดหรือตะเกงก็ได้นะตัวนี้สวยเหมือนกัน วางหมดไปแล้วค่ะมานี่มาใหม่ ไปรับมาจากโรงงาน นาตัดกางเกงได้ผ้าออกตัวนะผ้าเป็นกิโลจะถูกกว่าผ้า ที่ขายเป็นหลาเป็นเมตรเนาะ อีกจังไหนก็คิดแล้วอะ150 บาทมันก็ โลนึงกับ10 ขีดนะจ๊ะ ก็ไม่ถึง20 บาท โลไม่ถึง20 บาท ก็เอามาเช็ค ความแบบ ทำอะไร พังแล้วลูกเอ้ย เช็คความแบบ งานออกมาจากโรงงานเนาะ เช็คหัวผ้า เพราะว่าเราซื้อมาอีกราคาหนึ่งแล้วก็ปล่อยอีกราคาหนึ่ง5 บาท 10 บาท ชิ้นใหญ่หน่อย ขนาดตัดชุดได้นะผ้าพวกนี้ ตัดชุดตัดกระโปรงหรือตัดเป็นเดรสเป็นแสกเนี่ย ตัดเป็นชุดสวยมาก เช็ดเข้าแล้วค่ะแป๊บหนึ่ง เช็ดเข้า ลูกค้าสนใจผ้าตัวไหนคะยืดหรือธรรมดา เช็ดเข้าค่ะแป๊บนึง ลูกค้า ตัวนี้สวยมาก สนใจ ร้านตักกี้ ผ้ายืดช่างกิโลนะคะใครสนใจก็ทักเข้าไปได้ ไปดูแบบผ้าได้ดูผ้าดูแบบผ้าหน้าร้านหน้าเพจได้ อันนี้ก็ชีฟองถุงนี้ชีฟองทั้งหมดเลยนะเนี่ย ถุงนี้ชีฟอง ชีฟองลายไฮโซไม่เป็นหางกระรอกเขาเรียก ผ้าหางกระรอก หางกระรอกหรือชีฟองก็ไม่รู้ลายดอกไม้เอาปิดประตูทำไมลูก อันนี้นี่ค่ะ นี่แพ็คไปรอบหนึ่งแล้วค่ะทุกคนแพ็คไปรอบหนึ่ง รอจ้ะรอส่งคนส่งปิด อันนี้จะเป็นลายอะไรไม่รู้ลายดอกไม้แต่มันมีหลายแบบนะ เยอะเกินเยอะเกินแพ็คไปทีละอย่าง ทำตัวนี้กัน นี่สวยนะ หางกระรอกลายดอกไม้อ่อนๆนี่ค่ะ จะเป็นสีหวานๆแบบนี้ค่ะ กิโลค่ะขายกิโล เยอะเหมือนกันนะ นี่ผ้าไหมอันนี้หางกระรอกนะ นี่หางกระรอก โอ้ใหญ่มาก ดูดิ เอามาเช็ค อันนี้ก็หางกระรอก นี่ไหม โอ้ยไหมอิตาลี ไหมอิตาลีกับหางกระรอกเนี่ย ไหมอิตาลีกับหางกระรอก อันนี้ผ้าไหม กิโลละ150 บาท หลายสี ชิ้นใหญ่มากถ้าขายเป็นหลาเขาขาย3 หลาร้อย ปืนเนี้ย เนี่ยค่ะหน้าผ้า60ลายสีเขียว ลายไทยเขาทำชุดได้นะ สองเนี่ยสองหลา สองหลาค่ะชิ้นเนี้ยสองหลา ความยาวก็ โอ้ ยาวได้อีกไปเรื่อยๆเป็นหัวผ้าค่ะ ไปเรื่อยๆความยาวยาวได้อีก นี่ค่ะขนาดตัดชุดได้ คุณอาจจะเล่นนี่ยังหรอกคนน่ะนะ เนี่ยค่ะสวยมาก งานตัวนี้จะมีประมาณ กี่สีเหรอ สี่สี อย่าไอ้นี่ไม่อัดคลิปอยู่ งานตัวนี้จะมีสี่สีนะคะงานตัวนี้มีสี่สีคุณนะ โอ้เอฟเฟกต์เหรอโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ สวัสดีค่ะ ดินปานเด็กหน่อยเนาะเห็นปะก็เด็กหน่อยเนาะคุณแม่ นี่ค่ะเอาเอฟเฟกต์ลงมา โอ้ยโดนกล้อง งานตัวนี้มีสีสีนะคะนี่สีสี
เอฟเฟกต์
สีแดงแดงเข้มกลม แล้วก็ส้มแล้วก็เขียวขายเป็นกิโลกิโลละ150 บาทนะคะสนใจทักได้นะคะทุกคนนี่สวยงาม นะ โอ้โห ใส่เอฟเฟกต์ให้แม่เหรอ โอเคค่ะประมาณนี้ โอ้ย เบิ่งเอฟเฟกต์โอ้ย เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์สวัสดีค่ะโอเคปิดคลิปให้แม่หน่อย
บ๊ายบาย
เอาโอ้ยโอเคทุกคนขอบคุณทุกการรับชมและติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยเอายาวๆดิ
มัน8 นาทีแล้วเดี๋ยวขอไปทำตัวทำงานก่อนเดี๋ยวบ่ายก็จะไป ใส่หัวยางกางเกงเป็นงานผ้าฝ้ายหัวยางกางเกงก็รอใส่หัวยาง เพิ่งไปเย็บมาป๊าดเอฟเฟกต์ไหมสุดยอดเลยค่ะ ข้างหลังก็รอโพสรอแพ็คปิดตาช่างให้แม่ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ใครสนใจเข้าไปที่ ร้านตักกี้ ร้านตักกี้ผ้ายืดชั่งกิโล สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยจ้าผุดเอฟเฟกต์